สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มาเจอกันอีกแล้วที่ร้าน Iron Hill Brewery เพราะว่าเรามี gift card ที่หัวหน้าดารินเขาให้ยังเหลืออยู่อีก 40 หรือ 50 บาทนี่แหละนะคะ แล้ววันนี้เราสั่งน้ำมะนาวมานะคะ แล้วก็ของมิสเตอร์ What is your juice?
Mango tea. Mango.
Mango tea น่าจะเป็นชามะม่วง เดี๋ยวขอชิมนะ Can I taste? ไม่อร่อยเลยไม่ชอบอ่ะนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไง วันนี้อดลองของใหม่ ชื่ออะไรนะ คาโบโนล่าอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นสปาเกตตี้นะคะ โอเค นี่นะคะ เมื่อกี้มิสเตอร์ทำช้อนตกไปสองรอบ มิสเตอร์ What's wrong with you? You drop the spoon two times. วันนี้เราได้นั่งด้านในนะคะ ปกติเราจะนั่งอีกฟากหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เห็นข้างหลังเป็นครัวเห็นปะ ปกติจะนั่งอยู่ฟากคันโน้นน่ะฝั่งโน้นนะคะ
Enjoy. All right, thank you.
What is this?
Crab cake.
นี่คือ crab cake ก็คือปูอัดทอดนะคะ มาแล้วนะคะอาหารของเรา มันคือสปาเกตตี้ก็หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะ ของมิสเตอร์เหรอ เดิมๆ จัดการกันดีกว่า ตอนนี้บ่าย 2นะคะ ไปห้างกับน้องโตค่ะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก ติดรถน้องไปเดินเล่นเหมือนเดิม ชอบชอบมิสเตอร์ก็อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอน้องอยู่ในรถเขามาแวะที่แลบแป๊บหนึ่งนะคะ อากาศวันนี้ดีนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ สวยไหม ฟ้าสีสวยเหมาะกับการถ่ายรูปมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ลมพัดเล็กน้อยก็เย็น ๆ พอได้อยู่